อืมส่วนของคลาส
อืม
dance ก็จริงๆเพลงนี้เหมาะกับเขา เพราะว่ามีจริตแล้วก็แบบมี
อืม อืม
stretching มีอะไรคือเหมือนกับว่าเขาก็ดูเข้าทางเขาคือถ้าสมมติเพลงนี้ไปเจอแบบนัตตี้อะไรเงี้ย <laughs> ก็อาจจะไม่ไหวเพราะฉะนั้นก็เขาก็เลยทำได้ดีแล้วก็ทำการบ้านกับตัวเองเหมือนเช่นเคยไม่รู้ไปเอาเวลาที่ไหน
อืม อืมอืม เออ
ชีไม่หลับไม่นอนหรือยังไงก็ไม่รู้ชีแบบจัดระบบตัวเองได้แบบ
มีอยู่สองคนเปิดมาเจอซ้อมบ่อยๆไม่รู้
กรีนด้วยใช่ไหม
คลีน
สองคนนะคะ
ตลอด
ก็เลยคิดว่าไม่ค่อยห่วงเขาสำหรับในเรื่องการ
อืม
move บนเวทีค่ะ
โมนะ อ่า
ของร้องผมว่าน้องมีนเป็นคนมีความตั้งใจครับผมเลย
ร้องนะคะ อืม
ในบางมุมผมก็อยากเห็นมุมที่แบบผ่อนคลายบ้างเพราะว่า
อืม
เหมือนกับว่าผมไม่แน่ใจว่าด้วยจุดนี้แบบว่าเขาดูเป็นแบบเหมือนผู้นำของน้องๆครับเป็น
อืม
อืม
พี่เป็นเจ๊อะไรเงี้ย
เหมือนถ้าเกิดเป็นพ่อบ้านแม่บ้านอ่ะก็มีกรีนกับ
ของน้อง
ใช
มีนนี่แหละ
่
ใช่เลย
พ่อบ้านแม่บ้าน
เลยแบบเลย
ไม่มีสองคนนี้บ้านเละนะ <laughs> จริงๆ
ใช่
เออ
แล้ว
ก็เลยดูว่าสองคนเนี้ยกลายเป็นแบบว่าเป็นคนดูแลน้องๆทั้งหมด
อืม
เลยจุด moment ที่แบบจะผ่อนคลายเลยดูไม่ค่อยมีอย่างผม
อืม
อืม
เลยอยากแบบเดี๋ยวลองหาวิธีดูว่ายังไงจะแบบให้เขาผ่อนคลายเล่นกับน้องบ้างแทนที่จะแบบมานั่งแบบ คอยดูแลคนนู้นคนนี้ว่าเออคนนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเราเป็นห่วงคนเยอะ
อืม อืม
แล้วเรื่องการร้องของน้องอะคะ
แล้วก็ ซ้อมเยอะ เรื่องการร้องเท่าที่ผมบอกคือผมยังไม่ได้ดูเขาโดยตรงแต่ว่ามีอยู่วันเมื่อวานครับที่เขามาซ้อมร้องผมก็ให้เขาเน้นตรงคือมันจะมี beat หลักของเขาครับในเพลงนี้ครับตึงตึง
อ่า
ตึงตึงตกกับยกอะครับถ้า keep ตรงนี้ไม่ได้แล้ว
อืม
beat จะไม่หลุดแล้วก็มันจะเป็นความสนุกอะครับมันก็เหมือนเวลาเต้นนะครับถ้ามี
อืม
beat หลักปุ๊บมันก็ไปมันมี
อืม อืม
point หลักของเขาอะไรเงี้ยครับผมก็ให้เขาเน้นตรงนั้นมากกว่าที่ไปนั่งสนใจว่าแบบ โอ้เราจะต้องพลังอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็
อืมอืมอืม
คือเขาเป็นคนเสียงพลิกง่ายมีนะแล้วก็ คือเหมือนเป็นคนเสียงพลิกคือเวลาตั้งใจร้องปุ๊บแล้วตั้งใจเกินไปแล้วมัน
เสียงพลิกง่าย
เพี้ยนใช่ไหม
จะพุชใช่แล้วมันจะเสียงมันจะเพี้ยนแบบหลุดคีย์ไปอะไรเงี้ยครับ
เกินอืม อืมอืม
ตอนเวลาแสดง จริงอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยบอกให้เขาลองควบคุมได้ในด้านเนี้ยครับเพื่อให้แบบว่ามันเสถียรมากขึ้นคือเรา
อืม
อยู่บนเวทีก็จริงแล้วแสดงต่อคนเยอะๆก็จริงแต่ว่า
อืม
เราต้อง คือการแสดงของเราจะอยู่กับเราอีกประมาณ 20-50 ปี
อืม
แน่นอนกลับไปดู คือกลับไปดูอีกทีก็จะแบบโอ้ยังอยู่โชว์นี้ก็ยังอยู่ตลอดไปนะเพราะมัน
อืม
อยู่ใน network ครับ
อืม
เราก็เลยบอกเขาว่าเพราะฉะนั้น keep เรื่องการร้องเถอะเพราะว่าเวลาเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมันเพี้ยนมาเราเองจะสะดุ้งเอง
นั่งจิกขาตัวเองอยู่ที่บ้าน
อืม
ใช่
เออ
อ่ะ เกรฟ
V2 เกรฟ
เกรฟของเรา
น้องเกรฟเอ้ยแต่เกรฟเนี่ยเป็นงานถนัดเขานะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าแม่ cover
อืม วีคนี้เขาสดใสมาก
โอ้เหมือนแบบฟ้าประทานมา
อืม
อย่างสมมุติว่าในคลาส acting เนี้ยพอให้หาเขาหาเจอเร็วแต่ว่าเขาเป็นเด็กเหมือนไม่เหมือนกักไว้ไม่กล้าปล่อยแต่สุดท้ายพอ push ให้ปล่อยก็ปล่อยได้
อืมอืม
แต่เขาก็เจอ character เร็วเพราะว่าเพลงนี้เขาคือ I don't care มันก็แบบฉันไม่สนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคหาเจอ
อืมอืม ชีก็ don't care จริงๆนะเออ
ชีก็ don't care ชีก็ไม่ถึง don't care
เขามีจริตอยู่ในนั้นอยู่แล้วที่แบบว่า
มันมีมาถูก
ใช่
เออ
บางมุม
ทาง
เกรฟนี่ตั้งแต่วัน ฮัลโหล
สวัสดีค่ะสมาชิกใหม่ฝนตกรถติดนะคะ
เชิญ เชิญเลยค่ะเชิญนั่งอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ
รถติดจริงรถติดจริง
เนาะเกรฟในคลาส dance เนี่ยก็แบบดูมีแววตาดูเป็นผู้นำดูอะไรตั้งแต่วันจันทร์
เออ เฮ้ยดูเวลาเขาเต้นอ่ะจากแต่ก่อนเขาแบบ
อืม แล้วแบบ
ปิ้ง
เป็นวีคเขา
เมบีบีมาบอกว่าให้ดูเกรฟเกรฟเต้นได้ซึ่งแบบก่อนหน้าคลาสคือเธอจะไม่ทำอะไรเลยแต่ว่า
วีเขา คือเขาเต้นได้นะเขาดูเป็นคนเต้นได้นะ
นั่งดูเธออยู่ที่บ้านเธอแบบเธอสุดฤทธิ์แล้วเธอเต้นตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเธอไม่หยุดเต้นเลย
สอนคนอื่น Devil Run ชีก็เป๊ะนะ
ใช่ ชีได้ทุกท่าเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมสนุกกับตรงนั้นด้วย
มันสนุกอ่ะ
คือถ้าไม่พูดถึงเรื่องส่วนตัวของเขาใน week นี้
อืม
บทบาทในคลาสเขาดีมาก
ใช่เหมือนกันค่ะ
เกรฟ
เหมือนกันถ้าไม่พูดถึงเรื่องส่วนตัว
แอบฟังอยู่ค่ะเรื่องร้อง
ของ เรา
ก็แอบฟังจริงๆแบบ
ต้องรีครับ
จะติวเขาเพลงนี้แล้วเขาก็เขาชอบทุกเพลงเลย
อืม
อืม
ยกเว้นเพลงนี้
อ๋อ
ที่เขาได้เพลงอื่นเขาก็คงจะนั่นคือที่
มีหลายคนที่เป็นแบบนั้น
อืม
หรือว่ารู้หรือว่ารู้
เริ่มได้
แชร์กันนะ
<laughs> หรือว่ารู้แต่แอบฟังค่ะเขาก็ซ้อมเองแอบฟังอยู่หน้าประตู
อืม อืมเป็นไง
แล้วเป็นไงคะ
ยัง เหมือนมีปัญหาการเรื่องการฟังอ่ะคือ น้องๆบางคนอาจจะฟังสิ่งที่ตัวเองจะร้อง
อ่าฮะ
แล้วไม่ได้ฟังดนตรีเขาก็เลยจะเพี้ยนกับคอรัส
อืม
อย่างคราวที่แล้วก็ตัดลายคอรัสออกเขาจะได้ไม่หลง
แล้วเป็นไป
อืม
อยากจะ
ได้ไหมว่าห่วงแต่เต้น
ฝึกให้ ห่วงแต่เต้นไหมไม่ห่วงเขาสนใจร้องเหมือนกันแต่ว่ายังแยกส่วนประสาทเรื่องการฟังไม่ถูก
อยากจะเต้นจนไม่สนใจ อืม
ถ้าหากว่าได้อยู่ต่อก็จะอยากจะพัฒนาเรื่องนี้
อืม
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 ค่ะร้องเพี้ยนเพราะคอรัสแต่ถ้าหากว่าร้องเปล่าๆตรง
อืม
แต่ผมห่วงอย่างเดียวคือสุขภาพการกินนะคือไม่ได้
เสียงดี
โอ้โห
ว่ากินเยอะ
เขาพูดเยอะหรือเปล่า
อันนี้ถูก
แต่ว่าคือ
เป็น
นี่ถูกมาก
เขาเป็นคนแบบกินของเย็นเยอะมากกินตลอดเวลาไม่ว่าอะไรที่
มือถือไอติมแล้วก็ไอ
ใช่
เขาบอกว่าหนูกินไอติมแล้วหนูหายนะเขาบอกเราแต่เหมือน
เรื่องเดียวเลย
เอาอะไรมาเชื่อ
เขายังไม่เชื่อนะ
เพราะว่าเสียงแหบลงแบบเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็คือเขาเป็นคนที่มีเสียงที่มันใสอยู่แล้วคือด้วยอายุ
วะ ได้บอกเขาปะคะ
บอกเขา
บอก
บอกหนูเป็นคนที่หนูกินไอติมแล้วหนูหาย
อืม
ความเชื่อใหม่
ก็ชีก็ don't care อะไรแล้ว
แล้วก็ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้แต่
ความเชื่อใหม่ๆของมันอีกแล้ว
ก็คงจะเตือนเรื่อยๆแหละครับเพราะว่า
มันไม่ใช่เรื่อง ไอเสียงอย่างเดียวกับพวกของเย็นนะเรื่องความอ้วนด้วยวันก่อนชีนั่งชีก็มากองอย่างนี้เลย
ใช่สุขภาพอ้วน บอดี้
อุ้ยรวมเป็นสิ่งใหญ่เลย
ชีกองแบบ
ไม่สิ่ง
อะรวมเป็นสิ่งใหญ่หรือสิ่งหนึ่งเลยอะ
กินเก่งมาก
ใช่เลย
แต่บอกแล้วนะเตือนหมดแล้วอะแต่ว่า ไม่รู้จะพูดยังไงให้เข้าไปข้างในอ่ะคือมันก็พยายามหน้ากันนะงึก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 หัดจบปุ๊บออกมากระโจนหา
ไม่ค่ะครูหนูไม่ค่ะครูหนูไม่ค่ะครูหนูเฮ้ย
เออเขาจะมีเหตุผลของเขาตลอดเวลา
เหมือนตอนที่เขาโดนอยู่ตรงเนี้ย
กลัวปีนมาก
เออ
ผมก็ดูอยู่ตอนที่อยู่ที่บ้านนอนขึ้นมาแล้วก็
เป็นหลินปิงใช่ไหม
ของขึ้นผมก็เลยบอกเด็กห้องข้างๆเขาบอกเด็กเด็กคนอื่นที่ห้องไว้เขาก็บอกเออเนี่ยคนที่ถนัดที่สุดอยู่ห้องครูใหญ่นะอ๋อเนี่ยเขาถ่ายแข่งกับลินปิงกันอยู่
ปิงใช่ไหมลูก บอกว่าช่วยดูกันด้วยนะเพื่อนๆคนที่รู้สุดก็คนนี้แหละค่ะแต่ว่าโดนขัง
นอนแบบคือห่วงเรื่องสุขภาพเพราะว่าถ้าทานแบบพอดีแล้วก็แบบอุณหภูมิในบ้านไม่เหมาะกับของเย็นมากนะครับคือทานได้แบบเป็นแบบ สิ่งตอบสนองพอแบบพอประมาณอะไรเงี้ยแต่เขาทานเยอะมาก
ถ้าตัดเรื่องพวกนี้ออกไปก็เป็นคนมีของคนหนึ่ง
อืม
เสียงใส
ชอบชอบชอบ
ช่วยกันเตือนเตือนบิวบิว
เนาะเสียงเสริงอะไรเงี้ยน่าสนใจ
เสียงใสมีเอกลักษณ์ด้วยเลย
ค่ะ
คือจริงๆมันเป็นหน้าที่ของเขาอะ
ใช่
ที่เขาจะต้องรู้ตัวเองว่าเขาทำอะไรอยู่
ใช่ เราก็เตือนได้ในระดับหนึ่ง
ว่า เขากำลังจะเป็นศิลปินนะการความอ้วนก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาเพราะเขาไม่ได้อยู่เบื้องหลังอะ
ต้องดูแลตัวเองอืม ใช่
ถ้าเป็นอย่างเรานี้ก็อ้วนไปสิเต็มที่นึกออกไหม แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นอย่างเขาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องดูแลอันนี้ก็เดี๋ยวคงเห็นกับตัวเองแหละเวลาแต่งตัวเสื้อผ้ามา
อืม อ่ะน้องเบนค่ะ V3 เบน
acting ดีค่ะ ทำได้ดี ในเพลง Heartbreaker เขาแต่ว่าเขาจะมีคือพอเบนไม่มั่นใจอ่ะ เบนจะหลบตาลงพื้น
เขินตัวเองใส่
ใช่เวลาสมมุติแบบร้องแบบโอ้โหใส่อารมณ์เต็มปุ๊บ ไม่มั่นใจเนื้อเพลง
อืม
เขาไม่มั่นใจเนื้อพอไม่มั่นใจเนื้อปุ๊บงมเข็มทันที
แต่เพลงเขายากจริงนะ
ยากโอ้โหยากจริงเพลงนี้แบบจีดราก้อนเก่งเกินอ่ะ
อืม
เขาคงฝึกนานอ่ะ
ใช่
ค
คือมันยากมากแล้วแต่ว่าเป็นในมูด
โค
ของเพลงโอเคค่ะไม่มีปัญหา
ของแดนซ์ก็ ยังเป็นเด็กที่ขี้เกียจ warm อะไรอยู่คือแอบมีกักแรงมีอะไรบ้างแต่ว่าเขาก็ทำหมดเขาก็ทำหมดแต่เหมือนกับว่า
อืม
ในบางมุมถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นว่าเขาแอบอู้แอบอะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้พอมาเวลามาต่อท่าเข้าในเพลงเนี่ยเขาจำได้หมดเลยเขาจำค่อนข้างไวคือเหมือนกับว่าถ้าเขาสนใจหรือมันเป็นสไตล์อะไรที่แบบเขาชอบอ่ะเขาก็จะแบบไปได้ไวมากแล้วก็แอบมากระซิบบอกว่าผมขอคิดซีนเปิดตัวตัวเองได้ไหมครับอะไรเงี้ยผมขอแบบว่าเปิดจากตรงบันไดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แอบคิดืซีนเขาแล้วก็แบบว่า
อืม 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 อืมอืม อืมอืม อ ม อืมอืม
เออเบนจะนั่งทำไมแบบนั่งแบบเก๊กๆหล่อๆครับแบบหล่อๆเออเออเดี๋ยวจัดให้อะไรเงี้ยคือเขาก็ยังแบบเริ่มแบบจะหาอะไรเขาให้กับตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม มี ตั้งสรรค์นะตั้งสรรค์เวลาให้ improvise อะไรคู่กับเพื่อนๆจะมีอะไรที่แบบครู acting หันมองหน้ากันแล้ว
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเสมอ
หน้าตายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ใส่เต็มอะไร
อ่
ใช่ใช่
อย่างเงี้ย
า